สบายดีเด้อพี่น้อง
เนี่ย
เฮ้ยมาปาดกันเลย
ไม่เลย
ของฝากจากเมืองปากเซ
ฮะ นี่มันยัง มันหนีมันนะวะ คือมี
ก็ตาย
มันยัง มันยัง เฮ้ยมันไม่ได้สั่งเม็ดมา ทำไม มันไม่หนีแม่เอ้ย มันไม่หนี
ไม่ยั้งอะดิ
ชิม
ฮะ
หมาขี้ควาย
มักขี้ควาย
เออ
หูจะแล้วมักขี้ควาย
มันมีอีกวะ
เห็ดเผาะแม่ย่าฝากมาให้กินพี่น้อง
นี่เฮา
ปาดเบิ่ง
สายหลังเลย
มาพี่น้องแกงเห็ด เผาะใส่อัน หน่อไม้ไล่จากสวนของเฮาพี่น้อง แล้วมา แล้ว มากินข้าวนำสาวอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาดี มีม่วงเดียวไม่เอาวะ
สบายดีป้าลุงแม่ เอาบ่วงไป
มันมีบ่วงเดียวเนี่ย
เออไปเอาไปเอา
เดี๋ยวนี้บ่วงเฮาจะนี่ เดี๋ยวบนบ่วงเจ้าจะนี่บ่วงเฮานี่บ่วงเฮาเดี๋ยวบนบ่วงเจ้าอันนี้บ่วงเฮา อุ้ย เฮาเลิกไม่ได้แม่แต่ เป็นข้าวบอกเอาพี่เลย สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้องมากินเห็ดเผาะ
จ้าพี่น้องวันนี้เราจะมาเจนเฮ็ดอ่ะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆอย่าดื้อหลาย แกงเห็ดเผาะข้าวหู ฝนกระตกตกพี่น้อง เห็ดเผาะ แต่บ่สด อยากออกมีกลิ่นเหม็นๆจักหน่อย เพราะว่าฝากมาหลายมื้อแล้ว
มาพอน้ำ ก็ไม่อยากกินเฮ็ดแม่
ไม่อยากบ่ มันก็บ่เคยกินแล้วพี่น้อง
ไม่อยากกินไม้น้ำมากินเลย บอย
นะ ได้แล้ว มันจะออกกลิ่นหน่อยนึง ถ้าสดนี่แซ่บ อึ่งมักแบบเห็ดเผาะแก่เนาะ ยำมันดี
น้ำ น้ำมันอีก น้ำมา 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 ฮะ
ไปบอกไปเอาบ่วงไป
เออ เฮาบ่ต้องมีกินยาดวงเฮา
น้องต่ายเพิ่นไปนะพี่น้อง เพิ่นพาน้องไปโรงหมอแขวง น้องบ่สบาย ถ้าเพิ่นอยู่ซื่อก็แบ่งไปให้กินอยู่พี่น้อง มาแม่ย่าฝากให้บ่าวเขียวกิน แต่ลูกไผ่กินก่อน บ่าวเขียวมื้ออื่นมา แม่ย่าเว้าอะ ปีนี้เห็ดเผาะออกหลาย ยิ่งน้อยบ่มักกิน น้องก๊อฟเพิ่นบ่กินเนาะ มันหลายเลยจักบ่ฮู้สิกินดอกใดพี่น้อง ไกลเติบแล้วจากบ้านย่ามาก็ พอดีมาฮอดบ้านซึ่งพอดีมื้อที่สาม มื้อที่สามให้อึ่งเปล่า สมัยก็ ฝากเลือกแม่ เดี๋ยวนี้สบายขึ้นทันสมัยขึ้น ลูกโดด ตอนมันออกนิด แม่ย่ามาขาย ออกนิด โลละ 1,200 พี่น้อง ขายอยู่ลาวกะ 2 วัน 3 วันต่อมาโลละ 800 โลละ 800 ลงมาโล 500 400 300 ตอนนี้ขายโลละ 80 บาทเลย ย่าเว้าให้ฟัง เดี๋ยวนี้โล 80 บาท จาก 80 บาทก็เหลือ 50 บาท มันหลายเกินนะ อิ่มพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอึ่งโพนสะอาดด้วยจ้า คลิปนี้ก็ขอสบายดี พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง